And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ทคหนึ่งเก้าสองศูนย์ รวมทุกสิ่ง เกี่ยวกับยานยนต์ วันนี้เราจะมาเจาะลึก Toyota Tundra TRD รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ทุกคนรอคอยรถกระบะขนาดใหญ่ของ Toyota ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญในปีนี้ และเราจะมาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง ตั้งแต่ประสิทธิภาพการออกแบบ และเทคโนโลยีเราจะมาครอบคลุมทั้งหมดดังนั้นอย่าพลาดอ่านคำตัดสินสุดท้ายของฉันในตอนท้าย ลุยกันเลย Toyota Tundra TRD ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับการออกแบบด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและดุดัน แผงหน้าปัดด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูดุดัน พร้อมตราสัญลักษณ์โตโยต้าตรงกลางให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และไฟหน้าเลดเพิ่มความทันสมัย และโฉบเฉี่ยวที่ทั้งใช้งานได้จริง และมีสไตล์แพ็กเกจที่ TRD ยังให้กันชนหน้าที่โดดเด่นยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าส่วนด้านข้างมีซุ้มล้อที่ดูแข็งแกร่ง และล้อ TRD ขนาด สิบแปด นิ้วเข้าคู่กันอย่างลงตัวกับยางแบบ all-terrain พร้อมรับมือกับเส้นทางที่ขรุขระที่สุด และเมื่อพูดถึงประสิทธิภาพการขับขี่แบบออฟโรด โตโยต้าก็ทุ่มเทอย่างเต็มทอ นี่เพื่อให้ Tundra TRD เป็นรถบรรทุกที่คุณสามารถพึ่งพาได้ทั้งบนถนนและนอกถนน แผงหน้าปัดมีเค้าโครงที่เรียบง่าย และเรียบง่าย พร้อมวัสดุสัมผัสที่นุ่มนวลและเอื้อมถึงง่าย และบนท้องถนนละ การขับขี่นุ่มนวลอย่างน่าประหลาดใจสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่ ด้วยระบบกันสะเทือนหลังแบบ multi-link ใหม่ ทำให้ Tundra มีคุณภาพการขับขี่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณสามารถขับบนทางด่วน ได้อย่างสบายๆ โดยไม่รู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังอยู่ในรถบรรทุกที่กำลังสั่นคลอน การควบคุม ตอนนี้แพ็กเกจ TRD Off Road ของ Toyota ไม่ได้มีแค่ไว้โชว์เท่านั้นรถบรรทุกคันนี้มาพร้อมคุณสมบัติต่างๆ เช่นเฟืองท้ายแบบล็อกได้ระบบเลือกการขับขี่แบบหลายสภาพภูมิประเทศ และระบบกันสะเทือนที่อัปเกรดแล้ว ซึ่งจะโดดเด่นมากเมื่อคุณขับ Tundra ออกนอกเส้นทางที่คนนิยมใช้ไม่ว่าคุณจะขับบนหินโคลน หรือสายรถบรรทุกคันนี้ก็พร้อมรับมือกับทุกสิ่ง และหากคุณชอบการผจญภัยภายในของ Tundra ได้รับการออกแบบมาโดยคำนึงถึงการใช้งานจริง พื้นที่เก็บของมากมายที่วางแก้ว และแม้แต่แท่นชาร์จไร้สาย เพื่อให้พลังงานแก่เครื่องมือของคุณขณะเดินทาง มาพูดถึงการลากจูงและการใช้งานกันดีกว่า เพราะนั่นคือสิ่งที่รถบรรทุกคันนี้โดดเด่นจริงๆ ด้วยความสามารถในการลากจูงสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ Tundra TRD ปี สองพันยี่สิบเจ็ด จึงสามารถรับมือกับงานหนักได้แทบทุกประเภทไม่ว่าคุณจะลากเรือรถบ้าน หรืออุปกรณ์สำหรับการทำงานรถบรรทุกคันนี้มีพละกำลังเพียงพอที่จะทำงานให้สำเร็จได้นอกจากนี้ตะขอลากจูงแบบบูรณาการและระบบช่วยสำรองทำให้การต่อพ่วงรถพ่วงเป็นเรื่องง่าย โดยรวมแล้ว Toyota Tundra TRD ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนที่กำลังมองหารถบรรทุกที่ทรงพลังเชื่อถือได้ และทนทานที่สามารถรองรับทั้งการทำงานและการเล่นด้วยความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดที่น่าประทับใจคุณสมบัติทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย และความสามารถในการลากจูงที่แข็งแกร่งรถบรรทุกคันนี้ จึงเป็นสัตว์ร้ายในทุกแง่มุมของคำนี้